หากให้โดยไม่เคารพในทาน ไม่ทำความนอบน้อมในทานนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษา ไม่ได้ให้ด้วยมือของตนเอง ให้ของที่เหลือเดน และให้ทานโดยไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมคือให้ไปงั้นๆเองอะ แต่ก็ไม่ได้เชื่อว่าจะมีผลอะไรต่อไป ให้ให้ไปงั้น ให้มันพ้นพ้นหูพ้นตาอะไรงั้น ทานนั้นๆจะส่งผลให้เขาที่ตรงนี้น่าศึกษาต้องจำ เมื่อไปเกิดที่ใดก็ตามแสดงว่าการเวียนว่ายตายเกิดมี จิตของผู้นั้น ย่อมไม่ยินดีที่จะทานอาหารอย่างดี แม้มีทรัพย์มาก จะกินแต่ของเก่าค้างคืน ย่อมไม่ยินดีที่จะใช้ผ้าเนื้อดี ชอบแต่ผ้าเนื้อหยาบแม้มีทรัพย์มาก ย่อมไม่ยินดีที่จะใช้ยานพาหนะดีๆชอบแต่ของเก่าๆยูสคาอย่างนั้น ทั้งๆที่มีทรัพย์ ย่อมไม่ยินดีที่จะบำรุงบำเรอด้วยสิ่งที่น่าปรารถนา คือจะเอาทรัพย์มาบำรุงบำเรอ ให้ตัวมีความสุขก็ไม่เอา แม้บริวารของผู้ให้ทานคือบุตรภริยาทาสก็รับใช้เป็นต้นก็ไม่เชื่อฟัง ไม่ตั้งใจฟังคำพูดของเขาชอบคิดไปทางอื่น ข้อนี้เนี่ยเป็นผลแห่งกรรมที่ทำทานโดยไม่เคารพ ไม่ตระหนักเห็นคุณค่าในการทำทาน ส่วนบุคคลผู้ให้ทานที่ประณีตหรือไม่ก็ตาม นี่ที่เราถวายทานทุกๆวันเนี่ย ถ้าให้ทานโดยเคารพ ทำความนอบน้อมในทาน ให้ทานด้วยมือของตนเอง ให้ของที่ไม่เหลือเดน และให้ทานโดยเชื่อกรรมและผลของกรรม ทานนั้นๆจะส่งผลให้เขาเมื่อไปเกิดในที่ใดก็ตาม จิตของเขาย่อมน้อมไปเพื่อรับประทานอาหารอย่างดี ย่อมยินดีในการใช้ผ้าเนื้อดี ย่อมยินดีในการใช้ยานพาหนะดีๆจิตของเขาย่อมยินดีในการบำรุงบำเรอ ด้วยสิ่งที่น่าต้องการ แม้บริวารของผู้ให้ทานคือ บุตรภริยาทาสก็รับใช้คนทำงานเป็นต้น ย่อมเชื่อฟัง ตั้งใจฟังคำพูดของเขา ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งกรรมที่ทำทานโดยเคารพ